สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเล่าสนุกๆ จากวงการมาฝากกันครับ เป็นบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ จากเอ่อทัวร์นาเมนต์บาคาร่าที่มารีนาเบย์แซนด์สิงคโปร์เลยครับ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เอง
อ่าใช่ค่ะ MBS นี่ถือว่าเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงหลัง โดยเฉพาะกับกลุ่มนักเล่นกระเป๋าหนัก
ครับ เรื่องนี้มาจากประสบการณ์ตรงของผู้เข้าร่วมท่านหนึ่งเลยนะฮะ คือทัวร์นาเมนต์เนี้ยรางวัลที่ หนึ่ง สูงมาก หนึ่ง ล้านเหรียญสิงคโปร์ ก็ราวๆ ยี่สิบหก ล้านบาทไทย
โห เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ แล้วกติกาก็น่าสนใจนะ คือเขาแจกชิปเริ่มต้นให้คนละ หนึ่ง ล้านเหรียญ แต่ให้เล่นแค่ หก เกมเท่านั้น
แค่ หก เกมเองเหรอคะ
ใช่ครับ หก เกม ใครมีชิปสูงสุด สิบห้า คนแรกก็เข้ารอบไป แต่ประเด็นมันมีน่าสนใจตรงนี้ครับ คือมีคนชนะที่ทำชิปได้สูงถึง เก้า ล้านกว่าเหรียญ
เก้า ล้าน ทั้งที่เริ่มจากล้านเดียวเล่นแค่ หก เกม
ใช่ครับ คือถ้าคิดตามหลักการแทง Player Banker ปกติเนี่ย ต่อให้ชนะทุกเกมเลยนะ เกมละล้านเต็ม max ก็ควรจะได้แค่ หก ล้าน บวกทุนเริ่มอีก หนึ่ง ล้านก็เป็น เจ็ด ล้านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เต็มที่ก็ เจ็ด ล้าน แล้วส่วนเกินอีก สอง ล้านก็กว่ามาจากไหนล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ ชิปที่เกินมาตั้งเยอะแยะเนี่ย มาจากไหนกันแน่ เรื่องนี้แหละครับจะพาเราไปดูเอ่อกลไกพิเศษของเกมที่ MBS เขามี
อ๋อ พอจะนึกออกแล้วค่ะ มันต้องเกี่ยวกับพวกเดิมพันข้างเคียง หรือที่เรียกว่า side bet แน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
คือที่ MBS เนี่ยเขาจะมี side bet ให้เลือกเยอะมากค่ะ อย่างฝั่ง Player นะคะ ก็จะมีที่เรียกว่า Dragon หรือบางทีก็เรียก Super Dragon ซึ่งเงื่อนไขการจ่ายเนี่ยมันน่าสนใจมาก เช่นถ้า Player ชนะที่ เจ็ด แต้มด้วยไพ่แบบต่างๆ อัตราจ่ายอาจจะสูงถึง สามสิบ เท่า ห้าสิบ เท่า หรืออาจจะร้อยเท่าเลยก็ได้ค่ะ
โหร้อยเท่า
ใช่ค่ะ ส่วนฝั่ง Banker ก็จะมีเหมือนกันค่ะ เรียกว่า Tiger อย่างถ้า Banker ชนะที่ หก แต้มด้วยไพ่แค่ สอง ใบ อันนี้จ่าย ยี่สิบสอง เท่า แต่ถ้าใช้ไพ่ สาม ใบ ชนะที่ หก แต้มเหมือนกัน อันนี้จ่ายเยอะกว่าเป็น ห้าสิบ เท่าเลยค่ะ
โอ้โห อัตราต่อรองพวกนี้มันสูงกว่าการแทงไทยหรือเสมอ ที่ปกติจ่ายแค่ แปด เท่าเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สูงกว่ากันเยอะเลย มันเลยแบบว่าเปลี่ยนวิธีการเล่นบาคาร่าไปพอสมควรเลยนะคะ ผู้เล่นจะกล้าเสี่ยงมากขึ้น เพื่อลุ้นโบนัสก้อนใหญ่จาก side bet พวกนี้แหละค่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคะแนนในทัวร์นาเมนต์ถึงได้สูงปรี๊ดขนาดนั้น ขนาดอันดับที่ สิบห้า นะคะ ตอนเข้ารอบยังมีชิปตั้ง ห้าจุดหนึ่งห้า ล้านเหรียญเลย
สุดยอดจริง ๆ ครับ ซึ่งผู้เล่าเรื่องของเราเนี่ยเขาก็ได้สิทธิ์เข้าแข่งถึง สอง ครั้งเลยนะ
อ้าว ได้สองครั้งเลยเหรอคะ
ครับ ครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าวัดใจตั้งแต่เกมแรกเลย คือได้ชิปมาล้านหนึ่ง ก็แทงไปเกือบหมดหน้าตักเลยครับ เน้น banker ไป แปดแสน
ทุ่มเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็แบ่งไปลง side bet ส่ง banker อีกอย่างละ หนึ่งแสน
อ๋อ กระจายความเสี่ยงไปที่ side bet ด้วย
ครับ แล้วปรากฏว่าโชคดีมาก เกมแรก banker ชนะที่ หก แต้มด้วยไพ่สองใบพอดีเป๊ะเลย
อือหือ เข้าเงื่อนไข Small Tiger เลยสิคะ จ่าย ยี่สิบสอง เท่า
ใช่ครับ ได้ทั้งเงินจาก banker แปดแสน แล้วก็ได้โบนัสจาก side bet ช่อง Small Tiger อีก หนึ่งแสนคูณยี่สิบสอง เท่าก็ สองจุดสอง ล้าน รวมๆแล้วเกมเดียวชิปพุ่งไป สามจุดห้า ล้านเลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ตาเดียวพลิกสถานการณ์ได้เลยนะคะเนี่ย
จริงครับ คือมันเห็นชัดเลยว่า side bet เนี่ยเปิดโอกาสให้ก้าวกระโดดได้จริง
แต่มันก็เสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าแทงไปแล้วไม่เข้าเงื่อนไขนี่คือ
ๆ ก็คือหายไปเยอะเลยครับ หลังจากนั้นผู้เล่าก็เลยต้องเปลี่ยนแผน มาเล่นแบบเอ่อประคองตัว แทงขั้นต่ำไปเกมละ ห้าหมื่น ในอีก ห้า เกมที่เหลือ
อ๋อ คือพอได้แต้มนำแล้วก็ safe สินะคะ
ครับผม จบครั้งแรกไปที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้านเหรียญ ก็ได้อันดับ สิบสี่ พอดี เกือบไม่รอดเหมือนกัน ผู้เล่าก็แอบเสียดายว่ารู้งี้น่าจะกล้าแทงหนักกว่านี้อีกหน่อยตอนที่นำแล้ว
อืม ก็น่าเสียดายจริง ๆ ค่ะ อีกนิดเดียว
ทีนี้พอได้สิทธิ์ครั้งที่ สอง มาแก้ตัว เขาก็ยังใช้กลยุทธ์เดิมครับ คือทุ่มเกมแรกเหมือนเดิม วัดใจไปเลย
เอาอีกแล้วเหรอคะ คราวนี้แทงฝั่งไหนคะ
คราวนี้เปลี่ยนฝั่งครับ ไปเน้น player แทน แทง player ไป เจ็ดแสน แล้วก็กระจาย side bet ฝั่ง player หลาย ๆ ช่องเลย ช่องละ หนึ่งแสน
หวังโบนัสฝั่ง player แทน
ใช่ครับ แล้วเหมือนกับว่า เออแกก็บอก dealer สาวชาวญี่ปุ่นนะ ผู้เล่าเขาแซวว่าหน้าเหมือนดารา เอ วี เลย ฮ่าฮ่าว่าอยากได้ player เจ็ดแต้ม ชนะ banker หก แต้ม
โห บอกเงื่อนไขเป๊ะเลยเหรอคะ ปกติเงื่อนไขนี้โบนัสมันสูงมากเลยนะ
ครับ สูงมาก แล้วไม่น่าเชื่อครับ ไพ่มันออกมาตามนั้นจริงๆ player เจ็ดแต้ม ชนะ banker ที่ได้ หก แต้มเป๊ะเลย
เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย สุดยอด
เหลือเชื่อมากครับ คือชนะเดิมพัน player ได้เงิน เจ็ดแสน บวกกับ side bet ที่ลงไว้หลายช่อง อย่าง Small Dragon หรือ Dragon Tiger อะไรพวกนี้อัตราจ่ายมันสูงมาก
คำนวณแล้วได้เท่าไหร่คะเนี่ย เกมเดียว
รวมๆแล้วนะครับ เกมเดียวได้ชิปมารวมทุนเป็น หกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญทันที
ฮะหกล้านหนึ่งจากเกมแรกเกมเดียว
ใช่ครับ เกมเดียวเลย พอได้ขนาดนี้แล้วเกมที่เหลือก็สบายแล้วครับ
โอ้โห แทบต้องมันเล่นต่อเลยนะคะเนี่ยเกมขนาดนี้
ก็แทงขั้นต่ำประคองแต้มไปครับ จนครบ หก เกม จบครั้งที่ สอง ไปแบบสบาย ๆ ด้วยชิป หกจุดหนึ่ง ล้าน เข้ารอบแน่นอน
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ เรื่องนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า side bet ที่อัตราจ่ายสูง ๆ เนี่ย มันเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยในการแข่งขันระดับสูงสมัยนี้
มันไม่ใช่แค่เรื่องแทง player banker วัดดวงกันอย่างเดียวแล้วสินะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันกลายเป็นการวางกลยุทธ์เพื่อจะ sneak หรือล่ารางวัลใหญ่จาก side bet ไปแล้ว ซึ่งต้องอาศัยทั้งความกล้ามากๆ แล้วก็ต้องมีโชคในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะจริง ๆ ด้วย
ครับผม เรื่องราวการแข่งขันที่ MBS ครั้งนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ ของวิวัฒนาการเกมคาสิโนที่ side bet มันเข้ามาเพิ่มมิติความตื่นเต้น แล้วก็เอ่อความซับซ้อนในการวางแผนการเล่นไปอีกระดับเลย
ใช่ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในเกมที่ผลตอบแทนมันสูงลิ่วแล้วความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วยแบบนี้ สุดท้ายแล้วเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโชคชะตา กลยุทธ์การวางแผนกับความกล้าที่จะตัดสินใจเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม นั่นสิครับ
แล้วปัจจัยอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะนำไปสู่ชัยชนะในสนามแข่งขันจริง ๆ ที่มีความกดดันสูงแบบนั้น ก็น่าคิดนะคะ